สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเซลล์กุ๊บกิ๊บขายดีอีกแล้วนะคะ วันนี้วันดีค่ะกุ๊บกิ๊บเตรียมรถพร้อมส่งมอบอีกเช่นเคยค่ะ แต่วันนี้นะคะ เป็นรุ่นพิเศษกว่ารุ่นอื่นเลยนะคะ กับด้านหลังของกุ๊บกิ๊บนะคะ TOYOTA FORTUNER ค่ะ รุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะคะ ที่สำคัญนะคะ มีเพียงแค่ ห้าร้อยยี่สิบ คันทั่วประเทศด้วย โอ้โห กิฟนะคะ ตื่นเต้นแทนพี่หนิงนะคะ ที่มาจากเกาะสมุยนะคะ ที่เป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ บินมาเลยค่ะจากเกาะสมุย landing เครื่องเมื่อคืนนี้นะคะ โทรหากิฟตั้งแต่ตีสี่เลยค่ะกุ๊บกิ๊บรถมาถึงพี่กี่โมง ได้เลยค่ะพี่หนิงไม่เกินเที่ยงเดี๋ยวกิฟเอารถไปจอดถึงหน้าคอนโดเลยค่ะ พี่หนิงน่ารักมากนะคะ บินมาจากเกาะสมุยมารับรถกับกุ๊บกิ๊บนะคะ ที่คอนโดนะคะ แถวพี่หนิงแชร์ location มาแล้วใช่ปะดิวอ่ะเดี๋ยวเราดูนะคะ น่าจะวิ่งประมาณชั่วโมงกว่าก็ถึงพี่หนิงแล้ว ทีนี้กิฟเลยนะคะ ขออนุญาตมารีวิวก่อนนะคะ ก่อนส่งมอบทุกครั้งกิฟบอกแล้วว่ากิฟจะพามาชมรถนะคะ ที่มีเจ้าของแล้วทุกๆคันเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตค่ะลูกค้า ผมเข้าตานะคะ หรือสายตาจะแทงใจโอ้ไม่ใช่เซลล์เอาอีกแล้วค่ะอ่ะกิฟจะบอกงี้นะคะว่ากิฟเนี่ยที่บอกให้คุณลูกค้าทางบ้านเนี่ยกดไลค์กด subscribe ไว้เพราะอะไรกิฟส่งมอบรถทุกรุ่นทุกวันนะคะแล้วก็จะบอกว่ากิฟจะพามาดูรีวิวแล้วก็ตรวจมอบไปพร้อมกับคุณกิฟด้วยแล้วรุ่นนี้มันพิเศษมากกิฟเองนะคะรอรถมาลงก็ตื่นเต้นอยากเห็นรถตัวเป็นๆเพราะอะไร มีแค่ห้าร้อยยี่สิบคันในประเทศและเราอ่ะได้เป็นเซลล์อะค่ะที่เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้ส่งมอบกิฟมาดีใจแทนตัวเองแล้วก็ดีใจแทนพี่หนิงด้วยนะคะที่ได้เป็นเจ้าของคันนี้อ่ะรุ่นนี้ TOYOTA FORTUNER รุ่นฉลองครบรอบหกสิบปีมีเพียงห้าร้อยยี่สิบคันไม่พอนะคะตัวนี้หน้าตาของเขานะคะก็จะเป็นแบบตัว Legender นี่แหละเอา Legender ท็อปที่สุดนี่แหละค่ะตัวขับสี่เนี่ยเอามาทำในรุ่นฉลองครบรอบหกสิบปีแต่จะเพิ่มเติมตัวไหนอะไรกันไงบ้างมาดูพร้อมๆกันเริ่มต้นตัวแรกค่ะตัวโลโก้ค่ะลูกค้าโลโก้เนี่ยจะเป็นโลโก้สีดำเงานะคะตัวนี้มากับตัวรถเลยเฉพาะรุ่นนี้จะได้โลโก้แบบนี้เลยนะคะตัว Fortuner นะคะอ่ะกิฟพามาดูตัวล้อค่ะ ตัวล้อของเขาเนี่ยคือกิฟเห็นวับเดียวอะคือสะดุดตาเลยรู้เลยว่าตัวเป็นรุ่นตัวหกสิบปีค่ะเพราะอะไรตัวนี้ค่ะเขาดีไซน์มาเป็นสีเทานะคะเทาเข้มๆนะคะสีด้านกึ่งเงานะคะตัวนี้ทำให้รถมันดูดุดูเท่คือมองวุบนึงรู้เลยค่ะว่าเอ้ยคันนี้เป็นรุ่นฉลองครบรอบหกสิบปีตัวนี้รัดมากับยางดันลอปนะคะเป็นยาง สองหกห้าทับห้าสิบ นะคะขนาดยี่สิบนะคะ มันดูเท่แล้วก็ดุด้วยไม่พอแค่นั้นนะคะสปริงแดงค่ะตัวสปริงตรงนี้นะคะเป็นสีแดงนะคะคือแบบว่าทำตัดออกมาให้แล้วค่ะให้มันดูโดดเด่นค่ะมองมาที่ล้อปุ๊บโดนตาไปที่สปริงนะคะแบบว่าเป๊ะเลยอะค่ะรถคันนี้ไม่พอแค่นั้นนะคะสัญลักษณ์นะสัญลักษณ์ตัวหกสิบปีนะคะยังแปะมาที่แก้มข้างซ้ายรถนะคะตัวนี้นะคะเป็นเพจทำให้รู้ว่าตัวนี้เป็นตัวหกสิบปีโตโยต้านะคะ ส่วนตัวหลังคานะคะก็เป็นตัวหลังคาดำนะคะ two-tone นะคะ ตามสไตล์ของ Legender เขานะคะ แล้วก็ตัวคิ้วกันสาดนะคะ อันนี้กิฟติดให้เพิ่มนะคะ แถมของแท้ทุกคัน ทุกครั้งทุกคันนะคะ แล้วก็ตัวรองมือเปิดนะคะ อันนี้เป็น Kevlar กุ๊กกิ๊บดีไซน์ให้พี่หนิงเลยเพราะพี่หนิงเนี่ยเป็นผู้หญิงสายมั่น พี่หนิงบอกว่ากุ๊กกิ๊บเอาที่พี่ดู YouTube มาคลิปที่แล้วอ่ะพี่เอาแบบนั้นเลยอะค่ะ กิฟเลยบอกว่าได้ค่ะพี่หนิงกุ๊กกิ๊บจัดให้ก็จัดให้เรียบร้อยเลยนะคะ บันไดข้างมีเรียบร้อยค่ะ หลังคา two-tone นะคะ ตัวนี้ ล้อยางด้านหลังนะคะ เรียบร้อยดีนะคะอ๋อกิฟบอกไปหรือยังเมื่อกี้ว่ายางล็อตนี้นะคะเขาทำให้มาเป็นอ่าประกบมาเป็นยางดันล็อปนะคะ ตัวนี้เนาะดันล็อปเนี่ยวิ่งเรียบทางเรียบทางขวาได้ได้หมดค่ะโตโยต้าเนี่ยคือเขาจะใส่ใจทุกรายละเอียดค่ะ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องล้อเรื่องยางหรือ detail ต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบหมดแล้ว ส่วนตัวด้านหลังนะคะโอ้โห ตัวอ่าตัวคิดอ่าตัวอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะดิวตัวเนี้ย สปอยเลอร์หลังนะคะ แล้วก็ตัว shark fin นะคะ ที่เป็นอ่าตัวเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ ด้านบนนะคะ ก็ดีไซน์มาเป็นสีดำเนาะตัวโลโก้หลังนะคะ ไม่เหมือนใครค่ะ โดดเด่นกว่าใครตรงที่เป็น สองจุดแปด Legender เป็นสีดำเลย เป็นดำเงานะคะ สัญลักษณ์ด้านนี้นะคะ แล้วก็ตัว Sigma โฟร์ นะคะ ก็คือตัวนี้เลย เป็นสัญลักษณ์ของขับสี่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีดำเงามาให้ด้วยเลย ตัดกันขาวสลับดำโอเค แต่ว้าวไปกว่านั้นเพราะอะไรรู้ไหมคะ กิฟไปแอบมาดูรถและนิดนึงภายในค่ะ กิฟจะพามาดูภายใน ตัวภายในตัวนี้นะคะ กิฟเปิดประตูให้ดูดูไปพร้อมกันนั้นเราจะว้าวว่าแบบ มันเหมาะกับที่เป็นรุ่นฉลอง หกสิบ ปีจริงๆอะค่ะ มาไม่ต้องช้ามาดูกันเลยค่ะ ในตัวฉลอง หกสิบ ปีนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอคอนโซลนะคะก็เป็นสีดำนะคะ เหมือน Legender เนี่ยแหละ แต่ว้าวอะไรตรงที่เบาะนะคะ ตัวเบาะตรงนี้เขาทำมาเป็นสีครีมค่ะ สีครีมสลับกับสีดำนะคะ เดินเส้นสายนะคะ เป็นได้สีเทาสลับแดง ไม่พอแค่นั้นตรงหัวเบาะค่ะ มีโลโก้ปั๊มนะคะ เป็น หกสิบ ปี เหมาะสมมากกับเป็นรุ่นฉลอง อ่าตัวนี้คิดอยากพาดูตัวนี้ตัวรองนั่งนะคะ ตัวรองตรงที่เรานั่งลงไปอะค่ะ เป็นลายฉลุนะคะ มันทำให้ดูแบบเบาะเนี่ย มันมีมิตินะคะ สวยงาม กิ๊บอยากโชว์โลโก้ปั๊มอีกทีได้ไหมดิว เนี่ยโลโก้ปั๊มเนี่ย อันนี้มองเห็นไม่ชัด จริง ๆ พี่หนิงอะสั่งให้กิ๊บอะเอาพลาสติกออกนะ เพื่อนๆดูค่ะลูกค้า อันนี้มันออกครีมนะคะ ไม่ใช่ขาวเลยนะ มันทำให้รถนะคะมันดูหรู แล้วก็มันดูแบบว่า เออ มันเข้ามา มันเป็นตัว limited อะมัน หกสิบ ปีจริงๆ สมแล้วที่เขาคิดมาเพื่อฉลองความเป็น หกสิบ ปีของโตโยต้านะคะ และก็สมแล้วกับราคาตัวรถที่อยู่ หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ กิ๊บพาไปเบาะด้านหลังนะอ่ะเบาะด้านหลัง ดิวต้องไปฝั่งนู้นไหม อ่ะโอเค ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็ยังคงความเป็นเบาะนะคะ ที่กิ๊บบอกว่ามันตัดมันเป็น two-tone นะคะลูกค้า ก็คือเป็นสีดำนะคะ สลับกับสีครีม แล้วมีตัวฉลุเดินด้ายสีแดงสลับกับสีขาวด้วยนะคะทำให้เบาะเนี่ยมันดูมีมิติด้านหลัง ก็ในส่วนของหลังคานะคะ เพดานก็เป็นหลังคาดำนะคะ ตัวนี้ ตัวปลั๊กไฟบ้านยังมีให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัว อ่าเสียบ ยู เอส บี Type C เป็นแบบเรืองแสงด้วยนะคะ จริงๆตัวนี้อ่า เป็นยังไงคะเพื่อนๆ สมไหมอ่ะ คิดว่าสวยสมกับที่เป็นรุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปีไหม กิฟว่าสวยนะ กิฟว่าเป็นผู้หญิงแบบสไตล์มินิมอล cool ๆอะค่ะ แล้วบวกกับความหรูของรถนะคะ อยากเอาตัวเองอะไปเป็นเจ้าของรถคันนี้เอง แต่ต้องเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะคันนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ คันนี้พี่หนิงนะคะ กิฟเล่าให้ฟังว่าพี่หนิงเนี่ยกับโปรโมชั่นเนี้ยพี่หนิงดาวขั้นต่ำนะคะ คือพี่หนิงมีธุรกิจอยู่ที่สมุยนะคะ ขออนุญาตแอบเล่าเรื่องลูกค้าก่อนนะคะ ก่อนจะไปเจอตัวจริงเนาะ พี่หนิงเนี่ยแกทำเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ ร้านอาหารรถเช่านะคะ ที่เกาะสมุย โทรมากุ๊บกิ๊บพี่ดาวแบบไม่ค้ำเท่าไหร่พี่หนิงค่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไหวไหมคะ ไม่พี่จะดาว สิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมกุ๊บกิ๊บพี่จะเอารถเลยสองอาทิตย์มีรถให้พี่ไหมรุ่นอะไรก็ได้ขอเป็นขับสี่แต่ถ้าได้รุ่นหกสิบปีดีเลยนะกิ๊บบอกพี่หนิงค่ะกิ๊บขอเช็คสต็อกรถแป๊บหนึ่งกุ๊บกิ๊บเนี่ยเวลาขายรถนะคะ ต้องบอกคุณลูกค้าทางบ้านนะคะ ว่าจะอ้างอิงจากความเป็นจริงนะคะ ไม่ไม่ใช่เซลล์ลมไม่ใช่เซลล์ลอยนะคะ บอกลูกค้าไปเถอะแต่ว่าไม่มีรถเดี๋ยวค่อยมาลูกค้ามาด่าที่หลังก็ไม่เป็นไรฟังฟังไปไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะกุ๊บกิ๊บขายรถตรงไปตรงมาแล้วก็จะเน้นย้ำว่าพี่คะรถเนี่ยอาจจะเข้าอีกสองสัปดาห์เป็นรุ่นนี้รุ่นนี้พี่โอเคไหมพี่หนิงบอกโอเคได้ฉลองรุ่นฉลองหกสิบปีโดนใจเลยพี่หนิงว่าพี่เอาเลยแต่พี่จะดาวสิบเปอร์เซ็นต์กิ๊บทำให้พี่ผ่านได้ไหมอะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะก็วันนี้รถมาแล้วและเตรียมไปส่งมอบแล้วนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ผ่านได้โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยกิ๊บพูดไปจะจะหาว่ามาโม้ให้ฟังเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าคอนโดพี่หนิงนะคะแล้วฟังสัมภาษณ์เต็มๆกับพี่หนิงนะคะกับรุ่นนี้ดาวเริ่มต้นเบอร์ สิบเปอร์เซ็นต์และสัญญาก็ผ่านได้จริงด้วยนะคะเดี๋ยวไปเจอกันหน้าคอนโดพี่หนิงกันนะคะ อะไรนะคะบอกไปแล้วเมื่อกี้ ตากล้องไม่ได้ยินกิ๊บเห็นไหมเพื่อนๆกิ๊บอาจจะพูดไวไปราคาตัวรถคันนี้นะคะหนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะคะดาว สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ใช้เงินประมาณแสนแปดเนาะยังไม่รวมรายการอุปกรณ์ของแถมโหทุกอย่างที่กุ๊บกิ๊บแถมให้นะคะแล้วก็ผ่อนเนี่ยค่างวดสบายๆด้วยยาวสุดได้เจ็ดปีพี่หนิงอะเอารถไปทำธุรกิจไม่อยากควักเงินก้อนมา ก็ได้ค่ะได้ตามใจโจทย์ลูกค้าหมดเลย มีคำถามอะไรอีกไหมคะดิว อยากจะถามอะไรไทยเมื่อมาทางบ้าน ถ้าจะเป็นเจ้าของคันนี้ ยากไหมใช่ไหมตัวเนี้ยจะบอกงี้ว่ารถนะคะถ้ารุ่นหกสิบปีหายากนิดนึงแต่กุ๊บกิ๊บเนี่ยหาได้ ตบมือให้กิ๊บหน่อย <laughs> ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะยินดีและก็ดีใจกับพี่หนิงค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าคอนโดพี่หนิงกันนะคะกิ๊บขออนุญาตขับรถไปส่งมอบก่อนนะคะ